สวัสดีครับ คลิปนี้จะยังอยู่กับเรื่องราวที่สุดแปลก ของสัตว์ทั้งที่เป็นสัตว์เลี้ยงและสัตว์ป่า ซึ่งหลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน การได้รู้จัก และสนุกไปกับการไขความลับของสัตว์บางชนิด อย่างคาดไม่ถึง จึงเป็นเรื่อง ท้าทายและชวนติดตาม จะมีสัตว์อะไรกันบ้าง ไปชมความลับของสัตว์ที่เราไม่เคยรู้ชุดที่ 2 กันเลยครับ 1. สกังค์ สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ผู้มีกลิ่นเหม็นแต่เป็นที่นิยม พูดคำว่าสกังค์ คนจะนึกถึง สัตว์โลก ผู้มีพลังตด เหม็นหึ่ง จนสัตว์อื่นๆต้องเผ่นหนีไป แต่ในความจริงแล้ว น้องไม่ได้ตดเลยสักนิดครับ น้องปล่อยสารเคมีออกมาต่างหาก เพียงแต่ตำแหน่ง ที่น้องปล่อย ออกมา ดันไปอยู่ ตรงใกล้กับทวารหนักของ น้อง เลยทำให้คนคิดว่าน้องปล่อยตดออกมา แท้จริงแล้วสกังปล่อยสารเคมีออกจากต่อมกลิ่นข้างทวารหนัก2อัน ซึ่งสารเคมีของสกังนั้นเป็นสารเคมี ประเภทสารไทออน ซึ่งเป็นสาร ประกอบหมู่ซัลเฟอร์ไฮดริน ที่มีกลิ่นเหม็นรุนแรง ปริมาณ 15 ซีซี ใส่เข้าตาศัตรูหรือตัวศัตรู ซึ่งมันสามารถปล่อยได้ไกลถึง 3 เมตร แต่ถึงกระนั้นสกังจะไม่ปล่อยมั่วทุกครั้ง เพราะสารไทออนต้องใช้เวลาในการผลิตนานถึง 10 วัน ถึงจะสามารถมีมากพอ จะใช้งานตอบโต้ศัตรูได้ ฉะนั้นสกัง จะไม่สู้ด้วยกลิ่นถ้าไม่จำเป็น 2. ท่อนไม้กับจระเข้โชว์ เคยสงสัยกันหรือไม่ครับว่า ทำไมโชว์จับจระเข้มือเปล่าในประเทศไทย หลายแห่งที่เรามักเห็นบ่อยๆ นักแสดงต้องถือไม้ท่อนเล็กๆ เอาไว้เคาะบนหัวจระเข้ มันคือการทำให้จระเข้เกิดการสตันชั่วขณะครับ เพื่อให้สามารถ จะเอามือหรือหัวเข้ามาในปากจระเข้ได้ แต่ว่าจริงๆแล้ว วิธีนี้ก็มีเสี่ยงบ้างครับ นักแสดงต้องมืออาชีพจริงๆ 3. เสือชีต้า สัตว์ตระกูลแมวที่มีลูกดกที่สุด รู้หรือไม่ครับว่า ในบรรดาสัตว์ตระกูลแมว เสือชีต้า เป็นแมวชนิดเดียวที่มีเต้านมมากกว่า 12 เต้า ถือว่ามากกว่าสัตว์ตระกูลแมวอื่นๆ แล้วก็ยังมีจำนวนลูกมากที่สุด โดยสามารถตกลูกได้มากถึง 8 ตัวโดยเฉลี่ยเลยครับ แต่จะสามารถเติบโต จนเป็นเสือเต็มวัยนั้นไม่ถึง 2 ตัวครับ 4. Horned Screamer นกมีเขา นกชนิดนี้เป็นนกพื้นเมืองของทวีปอเมริกาใต้ มีลักษณะเด่นคือ มีติ่งเนื้องอกยื่นออกมาตรงหน้าผาก และดูคล้ายกับเขา ซึ่งนกชนิดนี้แต่ละตัว จะมีทรงเขาแตกต่างกันออกไปแต่ละตัว บางตัวเขาชี้ บางตัวเขางอน และบางตัว เขางอลง ถือว่าเป็นเรื่องแปลก ที่พบได้ในนกชนิดนี้เท่านั้นครับ 5. กิ้งก่า คาเมเลียนที่ใหญ่ที่สุดในโลกคือชนิดไหน คำตอบคือ คาเมเลียนพาสัน เป็นกิ้งก่าคาเมเลียนที่มีขนาด ตัวใหญ่ที่สุดในโลก ด้วยสถิติความยาวลำตัวถึง 60 เซนติเมตร มี ลำตัวใหญ่พอๆกับแมวบ้าน และน้ำหนักถึง 750 กรัม จึงจัดว่าเป็นชนิดที่มีขนาดใหญ่มากที่สุดในบรรดา 160 ชนิดของกิ้งก่าคาเมเลียนทั่วโลก และเป็นหนึ่งในกิ้งก่าไม่กี่ชนิดที่สามารถกิน สัตว์เล็กๆอื่นๆได้นอกจากแมลงเช่น นก และสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมขนาดเล็ก 6. งูชนิดไหนที่เป็นงูหายากที่สุดในโลก คำตอบคือ เซนต์ลูเซียลาเซอร์ เป็นงูไม่มีพิษ ถิ่นเดียวที่พบได้คือเกาะเซนต์ลูเซียของประเทศเซนต์ลูเซีย มีความยาวถึง 123.5 เซนติเมตร หรือ 48.6 นิ้ว สีสันของงูชนิดนี้จะแตกต่างกันไป บางตัวมีแถบกระดูกสันหลังสีน้ำตาลกว้าง ในขณะที่ตัวอื่นๆแถบสีน้ำตาลจะสลับกับจุดสีเหลือง โดยสถานภาพปัจจุบัน เหลืองูชนิดนี้แค่ 18-20 ตัวสุดท้ายในโลกเท่านั้น สาเหตุที่ลดจำนวนลง เนื่องมาจากสัตว์ต่างถิ่น อย่างเช่นพังพร จับกินเป็นอาหารจนขยายพันธุ์ช้านั่นเอง 7. เห่าช้างมีพิษจริงหรือไม่ คำตอบคือ เห่าช้างไม่ใช่งู และเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษครับ เห่าช้างเป็นสัตว์เลื้อยคลานวงเหี้ยหรือตะกวด ที่มีเสียงขู่ทรงพลังถึงขั้นสามารถทำให้ช้างหลบหนีไปได้ จึงได้ที่มาของชื่อว่าเห่าช้าง นั่นเองครับ เห่าช้างจะพบได้มากบริเวณภาคใต้ของประเทศไทย และเป็นหนึ่งในสัตว์ป่าคุ้มครองของประเทศไทยอีกด้วย 8. โรเยนไพทอนของงูหลามบอน งูหลามบอนหรือบอนไพทอน เป็นงูที่มีชื่อสามัญรองอีกชื่อหนึ่งว่าโรเยนไพทอนหรืองูหลามราชวงศ์ ซึ่งที่มาของชื่อมีการสันนิษฐานว่ากษัตริย์หรือหัวหน้าเผ่าในแอฟริกาตะวันตกและตอนเหนือ มักจะเอางูหลามบอนพันข้อมือของตนเองเสมือนเป็นอัญมณี หรือแม้แต่พระนางคลีโอพัตราแห่งอียิปต์ก็ทรงมีเช่นกัน 9. ชะนีชนิดใดที่ตัวใหญ่ที่สุดในโลก คำตอบคือชะนีเซียมัง เป็นชะนีที่มีถิ่นกำเนิดในประเทศมาเลเซียและอินโดนีเซีย น้ำหนักตัวกว่า 10 กิโลกรัม หนักกว่าเด็กเล็ก เวลาส่งเสียงร้องจะมีการเปล่งเสียงออกมาจากถุงลมใต้คอ ซึ่งสามารถทำให้ทั้งชะนีตัวผู้และตัวเมียร้องสนั่นลั่นป่าไปไกลเป็นกิโล เคยมีรายงานว่าเสียงของเซียมังดังมาจากป่ามาเลเซียข้ามมาถึงฝั่งไทยนราธิวาส 10. เสือดาวอามู เสือผู้หายากที่สุดแล้วเหลือไม่ถึง100ตัว ถ้าถามว่าสัตว์ตระกูลแมวชนิดไหนที่มีประชากรเหลือน้อยมากๆในธรรมชาติ คำตอบคือเสือดาวอามู เป็นชนิดย่อยของเสือดาวที่พบได้ในไซบีเรีย ซึ่งอยู่ทางตะวันออกเฉียงเหนือของรัสเซีย พรมแดนระหว่างจีนกับรัสเซีย ซึ่งปัจจุบันนี้เหลือประชากรแค่ 92 ตัวในป่าเท่านั้น